อ๋อพี่กาชอบทาหน้าแบบนี้ เห็นในตัวนี้มันเลยทาแบบนี้ เอ้ยเล่นกันแล้วเล่นกันแล้วโอ้อะไรวะ
มองไม่เห็นเข็มเลยลูก
เออ ไม่ขำกันใหญ่เลย
มองไม่เห็นเข็มเลยลูก
อืมเดี๋ยวก่อนเอายังไงจะไม่ให้แล้วใช่ไหมอ่ะ
ทำไมโยนแล้วอ่ะ กลัวแล้วล่ะดิ
รถเข็นอยู่นู่นนะแม่ อ๋อเอามาด้วยเดี๋ยวนะ
เขาดูอะไรก็ไม่รู้แล้วก็วิ่งมาดู
แคทอยู่ไหน นู่นลูก
<laughs>
นี่ไงนี่ไงลูกเข็มเข็ม
มานี่แล้วลูก
จับ
มันวิ่งหาใครก็ไม่รู้นั่นน่ะ ฮะ
เขาไม่จับหรอก
ไปไหนไปไหนต้องจับมือนะต้องจับมือนะ
อุ้ย คิดได้ไงเนี่ยหัวพี่ชนเนี่ย
จับมือจับมือ ความเพียรเรา
ของรับประทานแล้วสองคนแม่ลูก
นี่ไงลูกนอนอยู่เนี่ย เห็นไหมคะนอนอยู่นู่นน่ะนอนดาวอ่ะ ดูอันนี้ไม่นานนี้ก็เห็นมันอุ้ย นี่นี่นะนี่เหรอดูนี่ดินั่งเป็นตลกอ่ะนี่แม่อุ้มนี่
เสร็จแล้วหาเรื่องเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนั่งนี้ เดี๋ยวนั่งนี้คือจะนั่งนี้น่ารักนะ ท่าเขาเลยเนอะ นั่งให้นั่งถ่ายรูป
ชะเง้อชะเง้อมอง
น่ารักไหมคะ เห็นไหม ตัวไหนอ๋อสองตัวนั้นเหรอคะอ่ะแล้วสองตัวนี้ล่ะน่ารักไหม มีกี่ตัวนะซี
ตอนนี้ก่อน
อ่าชอบสองตัวนี้เหรออ๋อตัวนี้เขารักกันใช่ไหมเนี่ยเขากอดกัน สองตัวข้างล่างกอดกัน กอดกันเขารักกันไหม สองตัวนี้ก็เป็นยามลูกเฝ้าระวัง
สวัสดี
เขาเฝ้าระวัง
สองคนแม่ลูกนี้รับประทานนะคะ
ไม่ได้รับประทานค่ะ
อย่าให้น้องเห็นนะลูก สงสารน้อง
อันนี้ลงไปหาแล้วทำอะไรกันเหรอ
ทำไมต้องนั่งท่านั้นอ่ะลูก
ทำอะไรกันเหรอรักกันรักกันเหรอ ใช่ ตัวนี้ยังนั่งโชว์หุ่นอยู่เลยยังนั่งโชว์หุ่นอยู่เลยเข็ม อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอยายก่อน ไปดูกวางไปดูกวางปะหนุนยายอยู่นู่นแหละ
เอาอันนึง
ไป
ป่าป่าดูกวาง
มาเร็วหนิงกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ
อย่าถ่ายเยอะ
เออ
เนาะ
เออเออเขาไม่ถ่ายเลย
เขามาเที่ยวกันไม่ได้มาถ่าย
โอเคเดี๋ยวจะไม่ถ่ายกวางแล้วลูก
ไม่เอาค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ่ายแต่น้องก็ได้ไม่อยากถ่ายก็ไม่เป็นไรลูก
ถ่ายแต่ว่ายังไม่เห็นกลัวป้าอ๋อจะโดนอะไรสักอย่าง
ไอ้ตัวนี้มันน่ารักดีนะนั่งอยู่ในแฮะ นี่ลูกควายป่า
ยีราฟมันก็น่ารักเนาะ นี่กิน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 
นั่นตัวอะไรอ่ะ
มันก็สุภาพนะ
ทำไมมันผอมจัง
มันคือตัวอะไรลูก จะสู้มั้ง
ควายป่าค่ะ นู่นควายป่า
ควายเหรอ ควายเป็นแบบนี้เหรอ
ค่ะควายป่า
ไม่ใช่น่ะ
ใช่
อ่าใช่
เขาบอกแล้ว
ควายป่า
แม่ไม่อ่าน
แล้วก็อะไรนะ
อาหารเขาอิ่มแล้วลูก
เออ
เขาไม่เดิน
ละมั่ง
เขาลงอยู่
คือหนิง
ตัวอะไร เขากินอยู่
แม่ถ่ายรูปนี้นะแม่ ถ่ายรูปพ่อแม่หน่อยดิเอาถ่ายให้เห็นตรงนั้นนะเธอไปยืนตรงนั้น
ไม่นำ
ไปถ่ายไม่มีอะไรให้กินเลย
ถ่ายให้เห็นพวกสัตว์
อะไรลูกตัวเนี้ย
มันอยู่ที่เดียวกับยีราฟป่ะ
หอมใช่ ลายมันเข้ากับซี่โครง
โหยาย
น้องเหรอแม่
น้องแกะลูกแกะ
เออแล้วเขาไม่กินอะไรเหรอแม่
เขาก็กินแล้วแหละแม่แต่นี่เขา เขาทำกิน
โอ้ยกินที่ราฟกินอยู่ตั้งหลักเลย มีอยู่สอง
น่ารักใช่ไหม
ดีนะที่มาพอดี
ตัว
มันคงเป็นช่วงเขากินข้าวพอดีอะ
ดีนะแดดไม่ร้อนนะ
แล้วตรงนี้ อ๋อ
อ๋อ
ห้องน้ำ เขาเขียนไว้
ฮะ
เออที่อ๋อเห็นสูงๆในห้องน้ำ
ไปไหนไปไหนไปดูอะไร ไปกินเดี๋ยวไปตรงเพนกวิน
เดี๋ยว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 ยายไปซื้อ
ไปไปเพนกวินเลยไหมลูกเดี๋ยวไม่ทัน
อ่าอ่า
เอาไปไปเพนกวินก่อน
รู้สึกเราจะต้องวนออกตรงนี้มันจะเป็นช้างก่อนมั้งพี่อ๋อจะดูก่อนหนึ่ง
อืม